พี่ติ่งมันมีเรื่องฮือฮาที่เขาบอกว่าคุณรังสิมันต์โรม
เออ
สามารถทำให้รัฐสภาหลายประเทศทั่วโลก ยอมรับร่างเกี่ยวกับสแกมเมอร์ของไทย
การยอมรับร่างเนี่ยมันก็หมายว่าประเทศต่างๆก็ต้องไปปรับปรุงกฎหมายของตัวเองนะเพราะสภานิติบัญญัติก็คือสภาทั่วโลกเนี่ยเขามาประชุมกัน
อืม ค่ะ
ใน ไอ พี ยู เนี่ยที่เรียกว่า
อืม
ไอ พี ยู เนี่ยนะฮะ
อืม
ก็เพื่อจะผลักดันวาระเร่งด่วน
อืม
คุณโรมก็เสนอเรื่องวาระการปราบปรามอาชญากรรมไซเบอร์
ค่ะสแกมเมอร์
สแกมเมอร์นี่แหละมันคุกคามโลกไม่ใช่แค่ไทยกับเขมรแต่เขมรเนี่ยเขาไม่เอาด้วยฮะ
อืม อืม เขาไม่ยอมโหวตให้
ไม่โหวตให้แต่ว่าเขาโหวตกันทั้งโลกแปดร้อยห้าสิบเสียงนะฮะเห็นด้วยกับคุณโรมอีกสองร้อยเสียงเห็นด้วยกับคุณโรม
ค่ะ
เพราะนั้นประเด็นนี้ก็จะเป็นที่ประเด็นที่ถูกนำไปใช้ในรัฐสภาทั่วโลก
อืม
ให้ผลักดันกฎหมายที่ทันสมัยให้ความร่วมมือการตรวจสอบนะผลักดันให้รัฐบาลเนี่ยนะฮะต้องผลักดันกฎหมายใหม่ๆที่ทันท่วงทีต่อการแก้ปัญหาสแกมเมอร์
อืม แล้วก็สามารถประสานกับประเทศต่างๆในการเอาข้อมูลสแกมเมอร์
และ ถูก และที่สำคัญนะมันยกระดับภาพลักษณ์ของไทยเนี่ยให้โดดเด่นกว่าเขมรเพราะเราเป็นผู้นำเสนอญัตตินำเสนอประเด็นนำเสนอการแก้ไข
อืม
ไม่ใช่ประเทศที่เป็นผู้เสียหายอย่างเดียว
รอขอความช่วยเหลือ
หรือรอขอความช่วยเหลืออย่างเดียวเราเขาเรียกว่าเราเนี่ยเขาเรียกเรา
proactive เราลุก
เอ่อ proactive เราลุกแล้วทำให้ชาติสมาชิกทั้งหลายที่เป็นสภานิติบัญญัติของโลกเนี่ยเห็นว่าไทยเนี่ยเป็นคนที่ลุกขึ้นมา
อืม อืม
ต่อสู้ปัญหาเรื่องนี้
ปกติประเทศที่เขาจะได้รับร่างได้รับมติ เอาเป็นวาระเร่งด่วนเนี่ยไม่ใช่ประเทศแถบเอเชียนะพี่
อืม
นู่นเลยยุโรปเอยอเมริกาเอย
ครับ
นี่เป็นของคนไทย
ปีนี้ก็แข่งกันนะแอฟริกาเขาเสนอเรื่องประเด็นเรื่องมาดากัสการ์ที่มีรัฐประหารที่มีการประท้วง
อืม อืม
นะฮะคุณโรมก็เสนอเรื่องอาชญากรรมนะฮะ
อืม
เรื่องอาชญากรรมทางไซเบอร์นี่นะครับแล้วคุณโรมก็ได้รับมติท่วมท้นอย่างที่ผมบอกคุณไปเนี่ย
อืม อืม อืม
มันก็จะถูกนำไปใช้กับรัฐสภาในการออกกฎหมายในการผลักดันในการให้ทุนในการผลักดันรัฐบาลต่างๆไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลที่เป็นต้นทางอาชญากรรมรัฐบาลที่ได้รับผลกระทบนะฮะในการรวบรวมข้อมูลในการแก้ไขปัญหาอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ คือเรียกว่าเปลี่ยนวาระแห่งชาติ เป็นวาระแห่งโลกใบนี้ไปเลย
ถูกต้องครับ
แล้วต่อจากนี้คือเรียกว่าแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยมันจะไม่โทรหาเราแล้วใช่ไหมพี่
โอ้มันก็ยังโทรหาปกติฮะต่อให้คุณผ่านต่อองค์การโลกบาลองค์การจักรวาลแต่รัฐบาลมันไม่เอาอ่าวไม่ผลักดันกฎหมายไม่เอาจริงไม่ไม่อายัดเงินทองไม่จับไอ้รัฐมนตรี
อ้าว ไม่จริงจังอ่ะ
สีเทาไม่เล่นไม่เล่นงาน
เออไม่
พวกอะไรพวกนี้นะ
ไม่ขุดลากถอนโคนอ่ะ
เราก็จะมีสภาพไม่ต่างจากเขมรนะครับ
อุ้ยอุ้ยแรง ติ่งข่าวค่ะ หน้าจอทีวีช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม ทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ห้าโมงสี่สิบห้านาที วันอาทิตย์มีติ่งข่าวสุดสัปดาห์ตอน เก้าโมงเช้าด้วยค่ะ